เนี่ยพี่ผมเจอคู่หลีผมแล้ว
ใคร
นี่เดี๋ยวผมพาไปแกะให้ดูนี่มานี่มานี่
ใครเฮ้ย
อย่าเพิ่งนี่
มึงจะไปมีเรื่องอะไรกับใครเขาปะเนี่ย
นี่พี่
เยโด
เจโด
เอาดิพี่สวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวบอกเจอคู่อริ
คู่อริคู่อริ
ไอสัตว์คู่อริหรือคู่เกย์เนี่ยเฮียเฮ้ยมึงอะไรกันเนี่ย คู่อริหรือคู่รักเนี่ย
งอกเลยแม่ นี่น้องไปสักหน้ามาแล้วเนี่ย
โอ้โชว์หน้าดูเลย
แปลว่าอะไร
เอกับเจพ่อผมชื่อเอแม่ผมชื่อจูผมเลยเขียนว่าเจเอ
แต่ถ้าเป็นภาษาพี่นี่แทงไม่ได้สมัยก่อนพี่โดนจับเลยนะ
ทำไมอ่ะเพราะว่าอะไร
เอเจนต์
เอเย่นเนี่ยแล้ว อะไรเนี่ยแล้วพี่ทิ้งผมอ่ะพี่ทิ้งผมเฉยเลยอ่ะอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทิ้งอะไรวะ
อย่างนี้พี่ทิ้งผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทิ้งอะไร
พี่ทิ้งผมพี่เดินห่างออกโบเลยอ่ะพี่มองโบ
เป็นเอเจนต์อยู่ไม่ได้
ผมไม่ได้เอเย่นผมจบเจ้าไม่เล่าหรืออยู่แล้ว แต่นี่ประธานผม
โอ้โห
คิดถึงจริง
โอ้โห
พี่ผม
อย่ารั่วเลย
มึงลืมพี่ยิ่งแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยลืมพี่ยิ่งเลยโอ้โห
เอาผมใจ
เอาเป็นว่า
คนนะ
พรุ่งนี้เจอกันวันที่ 8 วันเสาร์ที่ 8 เจอกันที่วายแคมป์สระบุรีครับผมรู้เรื่อง